สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามครับ ช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายครับ เนี่ย ผมว่าวาสนาผมน่าจะรวยแล้วนะ <laughs> ดูครับกลางคืนครับ บุกกันเลยนะเนี่ย พอดีว่าพรุ่งนี้จะต้องไปตัดหญ้า แล้วก็เคลียร์นะครับนี่ ก็สองคูนะครับนี่เพิ่งคูที่สองนะคูแรกนะครับ คูแรกก็ไถไปแล้วนะครับ เจ็ดดู นี่ดู ไม่รู้กล้องจะเห็นชัดหรือเปล่า นี่ครับ ดูความลึก ดูพ่อไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวพ่อกลับมา มีขนำด้วยวะไม่นั่งดีกว่า นี่รถผมที่พาลุงมานี่มันเป็นควน ตัวมันเป็นควนนะครับ <laughs> เพราะมันติดข้างถนนเป็นถนนหน้านะครับ แต่ก็ราดยางดู สุดยอด นี่ ดูสุดยอดมากเลย <laughs> วาสนาน่าจะรวยแล้วล่ะ น่าจะรวยในไม่นานครับ ดูตะมานครับ เอาเบลอเฉยเลย เอาสัตว์มันโฟกัส เอาทำไมไม่ไปโฟกัสอะ โฟกัสละ สุดยอดมากเลย นี่ก็เป็นเจ้าที่สองครับของช่วงค่ำนะครับ นี่ก็เพิ่งตีประมาณตี 7 ตี 7กับตี 7 14 นาที 1 ทุ่มนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับพอดีว่ามันยังไงค่ำแล้วนะครับมันก็เลยไม่เห็นโฟกัสดูบุกกันเลย ยาวๆไป ระวังกูวะมาเหมือนรถไฟเลย <laughs> ฮัลโหล